แรงดี การใช้งานระบบดินแข็ง ดินอ่อน มันก็ทันใจดี ถึงใจเราอะงานน้ำงานดินแห้ง ระบบของเขานี่เป๊ะประหยัดไม่ผิดหวังครับ เขาก็ดูแลดี ผมทักษิณดีพิจารณ์ครับทำไร่อ้อย 70 ไร่ครับ ศึกษากับเพื่อนอีกบอกเฮ้ยตัวใหม่มันดี ไม่ผิดหวังอะไรไม่ต้องกลัวราคาก็ย่อมเยาผมก็เลยตัดสินใจแรงดี การใช้งานระบบดินแข็ง ดินอ่อน มันก็ทันใจดี ถึงใจเราอะงานน้ำงานดินแห้ง ระบบของเขานี่เป๊ะประหยัดไม่ผิดหวังครับ เขาก็ดูแลดีโทรหาเขาเข้ามาตรวจเช็คให้ ก็รับจ้างเขารถเราก็ไม่มีเครื่องมือแล้วก็ต้องไปอาศัยเขาต้องจ้างเขาก็ทำมาเรื่อยๆเก็บเงินสักวันต้องเป็นของเราแรงดีตัวนี้ใช้งานได้ผล งานน้ำงานดินแห้งลุยได้ผมมั่นใจพอใจแล้วว่าเขาทำงานให้เราเต็มที่ เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย